สบายดีพี่น้องว่าจะทุกคนมาส่องสุวรรณถ้าขึ้นรถเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นรถ2 ทุ่มแต่ว่าขึ้นก่อนค่ะตอนนี้จักทุ่ม ตอนนี้ทุ่ม 46ค่ะ นี่เลยค่ะถ่ายให้เบิ่ง เรื่องเปิดผ้าม่านกันมาปิดดูโอ้บ่สุด นั่นแหละสิถ่ายหั่นเด้ ขึ้นรถแล้วนะจ๊ะ ขนส่งโคราชค่ะ รถสองชั้นค่ะ นั่งสองชั้นค่ะ VIP ค่ะ ทำไมเขามานั่งสุดกว่าหมู่แท้
มันว่างแต่อยู่
นั่นดิว่างเยอะแยะค่ะ
มันเป็น เลข เลข
10เลย 1 2 3 4 5 6 7ให้นั่งอัน น้องแวมเอาเบิ่งเกาะให้นั่งสุดเลยพี่น้อง เบิ่งเกาะเบิ่งเกาะอาไทย ให้นั่งสุดเลยพี่น้องเอ้ย สุดเลยค่ะสองแม่ลูก พาเจ๊แบมไปต่อวัดพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถแล้วจ้า ก็ว่าเรียกรถออกเดินทางจากเมืองอยู่เนาะพี่น้องเนาะแป๊บนึงนะคะเด้อ <laughs> เจ๊ อยู่บขสอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ขึ้นรถแล้วนะคะรถออกแล้วจ้า รถออกแล้วจ้า ออกค่ะ ออกเดินทางกันจ้า เดี๋ยวไปถึงแต่ละจังหวัด เดี๋ยวแพรวาจะถ่ายให้ดูนะคะ ถึง บขส. บุรีรัมย์แล้วจ้า แบมแบม รับเรียบร้อย ถึงบุรีรัมย์แล้วจ้า บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ 4 ทุ่มพอดี 4 ทุ่ม 9 นาที ถึงบุรีรัมย์ ไปต่อกันที่สุรินทร์ค่ะ ถึงสุรินทร์แล้วจ้า สุรินทร์ สุรินทร์แล้วจ้ะ ถึงสุรินทร์แล้วจ้า ถึงสุรินทร์แล้วจ้า ขึ้นรถปุ๊บหลับปั๊บ คือเจ๊แบม ถึงสุรินทร์แล้วนะ <laughs> ถึงสุรินทร์แล้ว หลับแล้ว ศรีสะเกษแล้วจ้า นั่งไปนั่ง เขาลงแล้ว <laughs> ศรีสะเกษแล้ว ถึงศรีสะเกษแล้ว สี่คนเลย ถึงอุบลนะคะ อุบลแล้วนะคะ ต่อช่องเม็กเลยค่ะ ถึงแล้วจ้า ถึงนี่ตี 4:20 บ่ทันได้ข้าม มานั่งถ่าอยู่ ตี 4:20ถึง คิวรถช่องเม็ก ไอ้นอนแต่ขึ้นรถ จน <laughs> นอนแต่ขึ้นรถจนนอนลงรถกักอะเนาะ ความมืดและความเงียบเหงา ถึงหน้าร้านแล้วจ้า ถึงหน้าร้านช่องเม็กแล้วค่ะ ตี 4เท่าไหร่ ตี 4:38 ถามอาการแหน่ เป็นจั่งใดนอนเมื่อยอยู่บ่ <laughs> นอนแต่ขึ้นรถจนลงรถกักเลยแหมเนาะ
เรื่องเช้า เรื่องเรียนเรียบร้อยความทำงานเนาะมาหารักษารักเก็บ
เสียงอิหยัง ลากขยะนั่นเนาะ
ลาขยะ อืม นี่เป็นหลักของเธอ หารักษาสิเกิดอยู่ได้ ความใช้งานนี้เขาเรียนให้เรียบร้อย เป็นได้เป็นจ่ายเงิน 1,300จะมีหูพายหรอวะ จะมีหูพายหรอวะ หูพายจะทายหรอวะ ถ่ายหูเด้อ เดี๋ยวเข้ามายังถ่ายหู
จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้จ้ะ
เจ้ารักษาสิทธิ์คือกัน
น้องแบมคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้จ้ะสวัสดีค่ะ
จะว่าเพื่อนแล้ว